สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ เดี๋ยว อัน บ่ได้บ่ได้เล่น YouTube โดนแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เลยมาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะ เป็นช่องเปลี่ยนจากสาวกบพาลุยแหลกเป็น แม่ หากินสไตล์แม่กบเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผิ่งขมนะคะได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ่งขมออกพอแล้วจ้าพี่น้องพอแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะนี่จ้า นี่ค่ะพี่น้อง กะ บางนั้นมันพันได้แจ้งปานใดเนาะค่ะ เก็บมาแด่แล้วนี่อยู่ในนี่ นี่จ้าอีกดอกหนึ่งอยู่ทางนี้ นี่ค่ะ โอ้ย ขาอวบๆเลยพี่น้อง ขาอวบใหญ่มากเดี๋ยวไป เบิ่งนำกันต่อไปเนาะค่ะว่าจะมานบ่ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะ อยู่บึงเด้อค่ะนี่ เบิ่งอัน ทางพุ่นมีแสงตะเวน บ่ได้พาพี่น้องมาหาเลาะโดดแล้วเนาะค่ะ บ่ได้อั่น เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดดแล้ว ห่างหาย ห่างหายไปโดนเด้อค่ะ เว้าก็สิตะกุกตะกักแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้องมาพ้อลูกอ๊อดมาแล้วนี่ นี่ค่ะอีกพี่น้อง โดนๆค่อยเห็นเทื่อนึงเนาะค่ะ อุ้ยแต่อุ้ยได้แต่หัว นี่จ้าหัวก็มันหัวก็ออกเนาะ เนี่ยหัวหลุดแล้วพี่น้อง หัวหลุดค่ะหัวหลุด นี่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ
อีกไกลซุ่มซุข่อยก็มาเอาพี่แล้วก็อี
แมน
อัน
ข่อยก็มากับอัน ที่เฮียนข่อยก็มานี่แหละ
มันดอกน้อย
นี่จ้า อยู่ใต้ใบตอง ค่ะพี่น้อง ย่างกินเมื่อยแล้ว ขาอวบอัน นี่จ้า ไปอยู่ใต้ใบไม้ นี่จ้า อันห้อย ตัดตีนไปแล้วนี่สิแม่นห้อยเอามือเช้านี่ ขึ้นมาหม่องเก่าจะไปอ้อมเบิดแล้วมันบ่มี ขึ้นมาแถวเก่า จ้าพี่น้อง มาพออีกแล้วคุณค่ะดอกนึง นี่ค่ะ อู้ขาอวบหลาย สะอ่อนเนาะค่ะ เทื่อแรกได้อจ้าที่มาเก็บเห็ดบึง คุณค่ะ บึงทางนี้บ่มีน้ำได้อจ้ะ น้ำมันจะลึกอยู่ฝั่งทางพู ฝั่งทางพุ่นเนาะ ทางนี้บ่ค่อยมีน้ำนี่เนาะค่ะก็มาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิ มาล้างต้มไว้เนาะค่ะต้มแล้วก็สิก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ ก็ ก็ไปหลายคนเนาะจ้ะ ไปหลายคนเรา มันมันจะเป็นมันบ่ได้เป็นป่าเนาะมันเป็นน้ำคูบึงเนาะค่ะ คูหนอง ได้ซ้ำนี้ก็ดีแล้วนะคะพี่น้องได้เยอะแล้วซ้ำนี้ เดี๋ยวสิล้างเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ ล้างเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ ล้าง ข้างหม้อไว้แล้วค่ะ ข้างหม้อไว้แล้ว ข้างหม้อไว้ ถ้าต้มเนาะค่ะ สิต้มลองต้มใส่บักขามเปียกลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ามันจะขมบ่ เห็ดเผิ่งขมนะคะเนี่ยเห็ดเห็ดเผิ่งขมอยู่คาแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บในป่าอยู่คาเด้อค่ะ ไปเก็บอยู่ บึงเนาะจ้ะมันจะเป็นป่ากฐินณรงค์เนาะ อยู่คูบึง พี่น้องดอกนี่ เห็ดกับหน้าคน เกือบเท่ากัน สะออนค่ะพี่น้องสะออน บ่ได้หลายดอกดอกเด้อจ้ะ บ่ได้หลายดอกแต่ว่ามีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเนาะ แต่ว่ายังบ่ยอมแพ้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สิเอามาต้มแล้วก็สิก้อยมื้อนี้ล่ะค่ะสิก้อยมื้อนี้ล่ะ แล้วก็สิไปเก็บใหม่อยู่เด้อจ้ะ สิก้อยกินง่ายนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่ากินง่ายเนาะ จะก้อยกินรอบเช้านี่ล่ะ นี่ไปแต่เช้าเนาะค่ะ ข้างหม้อไปละ เห็ดเผิ่งขม เห็ดเผิ่งนี่มันจะล้างง่ายกว่าทุกเห็ดเนาะ เพราะเพิ่นจะบ่ค่อยมีดินเนาะค่ะ น้ำดอกน้ำหยังเพิ่นสิเกลี้ยงดี สิได้ล้างลูบแดดแต่น้ำขาเพิ่นเนาะค่ะ ล้างง่าย อันก็ได้ยินข่าวว่ามันออกหลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่า บ่ได้ไปเก็บเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ไปงานนั่น เบิกเนตรเพิ่นมา เพิ่นมาถวายพระอยู่วัดเนาะอยู่วัดบ้านเจ้าของเนาะค่ะ อยู่วัดบ้านเจ้าของ เสร็จแล้วก็ไป ไปเอาบักตาลเนาะค่ะเมื่อวานไปเอาบักตาล เลยบ่ได้ไปหาเก็บเห็ด กำลังงามๆ มันออกหลายมื้อแล้วเนาะ อันเปื่อยเฒ่าเปื่อยถิ่มก็มี บ่มีคนไปเก็บหลายเนาะค่ะ แล้วก็อันมันหายากเนาะอันสีเห็ดกับสีใบตองคือกันหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าอั่น หน้านี้ใบไม้มันก็ยัง หัวกะร่วงเนาะ มันยังบ่อั่น มันยังบ่เปื่อยเนาะค่ะใบไม้เนาะ ใบไม้ร่วง บ่ได้พ้อพี่น้องมาโดนแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนละ บัดนี้ก็สิได้ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะเด้อจ้ะ สิไปอีกอยู่ สิไปอีกอยู่กัน กินข้าวก่อนเนาะค่ะ ล้างง่ายค่ะเห็ดเผิ่งล้างง่าย บ่ต้องพิถีพิถัน บ่คือล้างเห็ดนาแลเนาะค่ะ เห็ดนาแลมันถูกดินเพิ่นล้างยากเนาะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ต้มน้ำที่สองแล้วเด้อจ้ะ ต้ม ต้มใส่มะขามเปลือกเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะพอแล้ว พอแล้วจะ เอามาแช่น้ำปูนไว้แล้วจะก้อยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แจ้งเตือน ให้หากินสไตล์แม่กบนำได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า